ปลูกแตงกวานีออนรับรองไม่ผิดหวังค่ะ สายพันธุ์นีออนของตะวันต้นกล้าค่ะ ก็อย่างที่พี่บอกนะคะ พี่ไม่เคยเปลี่ยนไปลองของสายพันธุ์อื่นเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเต้ค่ะ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกแตงกวาค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี สายพันธุ์ที่พี่ปลูกจะเป็นสายพันธุ์นีออนค่ะ ของตะวันต้นกล้า จากประสบการณ์ที่พี่ปลูกมา 3 ปี ปีนี้ก็เข้าปีที่ 3 แล้วค่ะ ที่พี่เลือกสายพันธุ์นีออนก็เพราะว่าด้วยต้นที่แขนงเยอะ แล้วก็ปริมาณลูกที่มันดกสีผิวกับรูปทรงอะค่ะ ที่ถูกใจลูกค้า มันดกแล้วก็เป็นที่ต้องการของท้องตลาดโซนของที่พี่ส่งก็คือจะเป็นโซนพวกนครปฐม ระยองชลบุรี กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยปริมาณในการสั่งซื้อมันก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น พี่ก็เลยต้องขยายจำนวนไร่ในการปลูกให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อให้พอต่อลูกค้าที่สั่ง แปลงนี้พี่ขยายมาอยู่ที่ 10 ไร่ค่ะ แต่ว่าพี่จะ ทยอยปลูกก็คือเพื่อที่จะให้หมุนเวียนในการส่งลูกค้าอย่างต่อเนื่อง อย่างแปลงนี้ที่พี่ปลูกก็อยู่ที่ประมาณ 3 ไร่ 3 งาน อย่างระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวก็คืออย่างอายุของแตงเราจะรู้ว่า 1 เดือนสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว ในการเก็บเกี่ยวก็คือมันก็อยู่กับการดูแลของเรา การบำรุงของเรา ในการฉีดฮอร์โมนแล้วก็ใส่ปุ๋ย ถ้าเกิดบำรุงต้นดีได้ฮอร์โมนดี ส่วนของพี่ที่ใช้ก็แอบบอก พี่จะใช้ในส่วนของฮอร์โมนของเอวีโก ในการดูแลพวก แขนงยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะบำรุงต้นให้ไม่โทรมตอนที่พี่เก็บเกี่ยว บวกกับใส่ปุ๋ยทางใส่น้ำหยด เวลาเก็บเกี่ยวก็คือมันจะเก็บเกี่ยวสามารถเก็บเกี่ยวไปได้ทุกวัน แตงเราจะมีออกทุกวันนานที่สุดของพี่ที่เคยเก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 25 วันถึง 1 เดือนต่อแปลง เฉลี่ยก็จำนวนนะคะ ปกติ ที่พี่เคยปลูก ถ้าต้นแตงไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ต่อ 1 ไร่เฉลี่ยตั้งแต่เก็บมีดแรกจะประมาณ 25-30 วันคือ 1 เดือน พี่จะได้ผลผลิตประมาณเกือบ 9 ตันกว่าถึง 10 ตัน ถ้าเกิดใครที่สนใจที่ชอบปลูกแตงพันธุ์ขาวนวลหรือสีแตงที่จะอ่อน ที่จะแนะนำให้ปลูกของสายพันธุ์ของนีออนของตะวันต้นกล้า ด้วยที่ว่าปริมาณแขนงต้น เกิดว่าลองปลูกแล้วก็จะติดใจเหมือนพี่ เราก็จะได้รายได้เกือบประมาณวันละ 10,000 อัพถึง 20,000 ขึ้นอยู่กับจำนวนไร่ที่เราปลูกด้วยนะคะ ปลูกแตงกวานีออนรับรองไม่ผิดหวังค่ะ